ส่งหินพี่น้อง พระอาจารย์มาสั่งผมเมื่อเช้านี้3 คิวครับ ตักโดยรถไถคูโบต้า36กำลังตักหินขึ้นครับ ส่งหิน3 คิวพี่น้อง หินเพิ่งเอามาส่งสดๆร้อนๆหินจาก เมืองเลยเนาะนะพี่น้องนี่ หินเราไม่ได้เอาแถวนี้ครับหินเมืองเลยนะครับนี่ ทรายนี่สีเชียงใหม่ครับทรายแม่น้ำโขงสีเชียงใหม่ หิน34มาฝนตกก็ถ่ายคลิปที่บ้านเลยพี่น้อง ถ่ายชีวิตประจำวันแล้วเราทำอะไรบ้าง ตักละครึ่งคิวครับ2 ตักต่อคิวนะพี่น้อง แต่ว่าได้คิวกว่าๆอยู่แล้วครับ พี่น้อง2 ตักนี่คิวกว่าๆอยู่แล้ว ยังไงก็ได้เยอะ พี่น้อง เอาเต็มพงเกณฑ์แล้ววัดเอาพี่น้อง รถแมคโครย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นหมดแล้วพี่น้อง เข้าอู่เขาล่มหมดแล้วไปสารพัดประโยชน์น้อง แดดตักนี่พี่น้องเลย เอาไปอัดฟาง เอาไปอัดฟางก็ใส่ก้อนฟางมาด้วยพี่น้องทีละ20 ก้อนนะครับนี่ ใส่มาบ้านนี่พี่น้องนี่ก้อนฟางนี่ ไม่ใช่น้อยๆนะพี่น้อง20 ก้อนนั่นนี่ใส่ด้านหน้ามาเนี่ย
คุณอยากจะทิ้งโอกาสในการทำงานหนัก
ส่งวัดพี่น้อง วัดบ้านส้มโฮง แต่ว่าสั่งรอบนี้หินจะหมดก่อนทรายครับพี่น้อง เพราะว่าหน้าฝนได้เอาไปโรยหน้าบ้านเยอะกว่าพี่น้อง สะหิน หินเอาไปโรยหน้าบ้านครับ มันเปื้อนฝนตกอย่างนี้ครับ สั่งได้พี่น้อง
อากาศน่าสนใจ
โอ้แดดออกพี่น้อง มีแดดแล้วพี่น้องวันนี้ แดดออกแล้ว